ถ้าติดเชื้อ HPV แล้วในระยะต้นมักไม่มีอาการอะไรนะคะทำให้กว่าจะรู้ตัวอีกทีโรคจะลุกลาม แล้วก็ยากต่อการรักษาแล้ว HPV คืออะไรนะคะ HPV ก็คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่ก่อให้เกิดเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ แบ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง เช่นสายพันธุ์ สิบหก สิบแปด ในกลุ่มนี้สามารถเกิดทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกลุ่มเสี่ยงต่ำ เช่น หก สิบเอ็ด นะคะ สามารถทำให้เกิดโรคหูดหงอนไก่ได้ค่ะ วิธีการป้องกันเชื้อไวรัส HPV นะคะ ข้อที่หนึ่ง คือการฉีดวัคซีนนะคะ โดยการฉีดวัคซีนปัจจุบันนี้มีวัคซีน สอง สายพันธุ์ สี่ สายพันธุ์ เก้า สายพันธุ์นะคะ ซึ่งสามารถครอบคลุมไวรัส HPV เสี่ยงสูงได้นะคะ ข้อสอง คือการหลีกเลี่ยงการมีคู่นอนหลายคน การใช้ถุงยางอนามัยจะช่วยได้นะคะ การหลีกเลี่ยงการทานยาคุมกำเนิดเป็นระยะเวลายาวนาน การสูบบุหรี่นะคะ การตรวจคัดกรอง HPV ความเสี่ยงสูงนะคะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ รวมถึงการเข้ารับการตรวจคัดกรอง HPV เสี่ยงสูงอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะการตรวจโดยแพทย์หรือการตรวจด้วยตนเอง กรณีที่สาวๆ มีความอายไม่กล้าที่จะมารับการตรวจด้วยตนเองนะคะ ด้วยวิธีการตรวจทางปัสสาวะ หรือการ self swab test นะคะ สามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ค่ะ